ทำไมอ่ะเราถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลยอ่ะแต่ก่อนอ่ะพี่เข้าใจว่าเฮ้ยชีวิตฉันเป็นแบบนี้เพราะใครบงการแบบนี้แหม เราคิดว่ามีแต่คนอื่นหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยจนวันหนึ่งนะได้สังเกตตัวเองน้องลองสังเกตนะคะโลกอ่ะจะเป็นไปตามความรู้สึกของเรานะชีวิตเราอ่ะมันเหมือนเกมเกมหนึ่งอ่ะที่เราเลือกมาเล่นว่าฉันจะเอาฉากชีวิตแบบนี้คนนี้ก็เอาฉากชีวิตแบบนี้ฉากชีวิตแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน แล้วทำไมมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนอ่ะรู้สึกไม่เหมือนกัน น้องเคยได้ยินคำว่าโลกนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญไหมพี่อ่ะเคยสงสัยนะว่าเฮ้ยถ้าโลกนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญอยู่ดีๆอ่ะทำไมคนคนนี้ถึงต้องเจอเหตุการณ์นี้แล้วจะต้องไปเจอเหตุการณ์เนี้ยเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาถ้าเราปล่อยความรู้สึกที่มันแบบ ไปที่ความกลัวเรื่องคล้ายๆกัน มันเป็นพลังงานมวลรวมอะที่ไปสอดคล้องกันพอดีแล้วก็ดึงให้เราไปเจอเหตุการณ์นั้นน่ะไปอยู่ในตรงนั้นพอดีแล้ววันนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่อะพิสูจน์ได้แล้วนะว่าความรู้สึกเป็นแบบไหนเราจะไปเจอเหตุการณ์นั้นน้องลองย้อนกลับไปก็ได้นะคะว่าในชีวิตของเรานะเอาเมื่อวานนี้ก็ได้ เรารู้สึกยังไงอะแล้วเหตุการณ์ที่น้องเจอในแต่ละวันอะ มันเป็นเหมือนที่น้องรู้สึกไหมคลิปหน้านะคะเราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าความรู้สึกของเราอะเป็นยังไงอะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงไหม